สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก วันนี้เราจะมาสำรวจส่วนต้นๆ ของหนังสือระดับตำนานเลยนะครับ Way of the Turtle ของ Curtis Faith ใช่ครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ส่วนคำขอบคุณ คำนำโดย Van K. Tharp บทนำของผู้เขียนเอง แล้วก็บทนำเรื่อง คือเหมือนปูพื้นฐานกันก่อนเข้าเนื้อหาหลัก
อ๋อ ดีเลยค่ะ เพราะส่วนต้นๆ นี่ก็มีประเด็นน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ เป้าหมายเราก็คือ อยากจะกลั่นเอาเอ่อข้อมูลเชิงลึกสำคัญสำคัญออกมาให้ชัดเจนขึ้นนะครับ คือให้นักลงทุนมือใหม่พอจะจับทางได้ว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไง
แล้วก็นักลงทุนที่มีประสบการณ์ก็จะได้ทบทวนแนวคิดสำคัญสำคัญที่อยู่เบื้องหลังตำนาน Turtle Traders ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และจุดเริ่มต้นที่แบบน่าสนใจมากคือคำถามที่ริชาร์ดเดนิสกับวิลเลียมเอ็กฮาร์ดเขาถกกันว่าเทรดเดอร์เก่งๆเนี่ยเอ่อสร้างได้หรือต้องเกิดมาพร้อมพรสวรรค์
การเดิมพันเรื่องนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นจุดกำเนิดของโปรเจกต์ Turtle ทั้งหมดเลย
มาเริ่มที่ส่วนคำขอบคุณก่อนไหมครับ Curtis Faith นี่เขาไม่ได้แค่ขอบคุณตามมารยาทนะ แต่ดูเหมือนจะเน้นคนที่เอ่อมีอิทธิพลต่อแนวคิดเขาจริง
ใช่ค่ะ อย่างทิมอาร์เนอร์ที่เป็นทั้งเพื่อนและหุ้นส่วนธุรกิจ หรือมาร์คจอห์นสันที่แบบว่ามีส่วนสำคัญกับพวกแนวคิดเรื่องการจัดการความเสี่ยงพวก อาร์ อาร์ เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนั้นนะคะ
ๆ อ๋อครับครับ แล้วก็มีทอมโรลิงเกอร์ที่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เฟสกลับมาเทรดอีกครั้ง แล้วก็แน่นอนแวนทาร์ปคนเขียนคำนำ แล้วก็ยังแนะนำสำนักพิมพ์ให้ด้วย
มันสะท้อนให้เห็นว่าเออวงการนี้ การทำงานร่วมกัน การแชร์ความรู้มันสำคัญจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แล้วพอมาดูในส่วนคำนำที่เขียนโดยแวนเคทาร์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการเทรด อันนี้ก็น่าสนใจมาก
ค่ะ เขาเล่าว่าตอนแรกจริง ๆ ไม่ได้สนใจต้นฉบับของเฟสเท่าไหร่เลยนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ แต่พอได้อ่านจริงจังเท่านั้นแหละ ประทับใจมาก ถึงขั้นบอกว่าเป็นหนึ่งในห้าหนังสือเทรดที่ดีที่สุดเท่าที่เคยอ่านมาเลย
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเขายังเล่าเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะว่า เคยสมัครเข้าโครงการ T A R P เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้รับเลือก
อ๋อ จริงเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เขาคาดว่านะคะ อาจจะเพราะตอนนั้นเขายังดูลังเลเรื่องข้อผูกมัดที่แบบต้องย้ายไปอยู่ชิคาโกเต็มเวลาอะไรแบบนั้นนะคะ
อืมอืม ก็น่าคิดนะครับ แล้วซาฟเขาเน้นอะไรเป็นพิเศษในคำนำนี้ครับ
จุดเด่นที่ Tharp ชื่นชมมาก ๆ เลย คือเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ อธิบายหลักการเงินเชิงพฤติกรรมหรือ behavioral finance ได้ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยอ่านมาเลยค่ะ
อ๋อ การเงินเชิงพฤติกรรมที่ว่าด้วยเรื่องจิตวิทยากับการตัดสินใจลงทุนนะนะครับ
ใช่ค่ะ เช่น อธิบายว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากปัจจัยเทคนิคอย่างเดียวนะ แต่ส่วนหนึ่งเกิดจากความไม่มีประสิทธิภาพในการตัดสินใจของมนุษย์เราเอง อคติต่างๆ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามันเกี่ยวกับจิตวิทยาคนล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขายังชมด้วยว่ามีการเอาทฤษฎีเกมหรือ game theory มาใช้อธิบายวิธีคิดของเทรดเดอร์ด้วย ซึ่งมันลึกซึ้งกว่าแค่ดูกราฟอย่างเดียว
แสดงว่าทาร์ปมองว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาจากแค่ระบบเทรดดีๆ แต่ต้องเข้าใจ เอ่อจิตใจตัวเองด้วย ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เดนนิสมองหาในตัว Turtles ก็ได้นะครับ
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ แล้วพอขยับมาที่บทนำเรื่องหรือ introduction อันนี้เฟสก็เล่าประสบการณ์ตรงเลยตอนอายุแค่ สิบเก้า
ใช่ครับ ตอนไปสัมภาษณ์กับริชาร์ดเดนนิสแบบว่าตัวเป็นๆเลย คนที่เป็นตำนานเปลี่ยนเงินไม่กี่พันเหรียญเป็นหลายร้อยล้าน
นึกภาพตามแล้วกดดันแทนเลยนะคะ มีคนสมัครเป็นพันแต่เรียกสัมภาษณ์แค่ สี่สิบ แล้วสุดท้ายรุ่นแรกรับแค่ สิบสาม คนเอง
ครับ และตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของการทดลอง Turtle เลย
ใช่ค่ะ คือเดนนิสเขาเชื่อมาก ๆ ว่าเขาสอนคนธรรมดาให้เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเหมือนเขาได้
ถึงขั้นลงประกาศรับสมัครใน Wall Street Journal Barron's เลยนะ ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ เพื่อหาคนมาสอนมาพิสูจน์แนวคิดตัวเอง แล้วก็เดิมพันกับเอ็กฮาร์ดที่เชื่อเรื่องพรสวรรค์มากกว่า
และไม่ใช่แค่สอนเปล่าๆนะครับ ให้เงินทุนจริง ๆ ไปเทรดด้วย คนละล้านเหรียญเลย
โหดมากค่ะตอนนั้น
เฟสเล่าว่าเขาเตรียมตัวหนักมาก อ่านทุกอย่างเกี่ยวกับเดนนิส แล้วก็สังเกตว่าเดนนิสกับเอ็กคาร์ดเนี่ย เหมือนไม่ได้มองหาแค่คนเก่งเลข หรือคนรู้เรื่องการเงินอย่างเดียว
แต่เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่างคุณสมบัติพิเศษ
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ เขาจงใจสร้างความหลากหลายในกลุ่ม Turtle รุ่นแรกด้วย
อันนี้ชัดเจนมากค่ะ ดูจากพื้นเพอาชีพของคนที่ได้รับเลือกสิคะ มีตั้งแต่
บรรณาธิการคู่มือเกม Dungeons and Dragons
เกมกระดานแฟนตาซีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนจบปริญญาเอกด้านภาษาศาสตร์ ที่ไม่เคยเทรดมาก่อนเลยก็มีค่ะ
โห หลากหลายจริง
มีเทรดเดอร์ธัญพืชที่เป็นแชมป์หมากรุก นักบัญชี หรือแม้แต่นักพนันมืออาชีพก็มีค่ะ
มันบอกอะไรเราครับเนี่ยความหลากหลายขนาดนี้
มันบอกว่าเดนนิสไม่ได้จำกัดกรอบว่าต้องมาจากสายการเงินเท่านั้น แต่เขากำลังทดสอบสมมุติฐานหลักของเขาเลย ว่าคนจากพื้นฐานต่างๆ กันเนี่ย ถ้ามีคุณสมบัติที่ใช่ ก็สามารถฝึกให้เป็นสุดยอดเทรดเดอร์ได้ การปูพื้นเรื่องในช่วงต้นๆ ของหนังสือเนี่ย ผมว่ามันดีมากๆเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นภาพใหญ่ เห็นบริบท ไม่ใช่แค่เรื่องกฎการเทรดแห้งๆ
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องของคน ด้วยความเชื่อ แรงผลักดัน ความกล้าที่จะทดลองอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ซึ่งผมว่ามันสำคัญมากนะ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนมือใหม่ที่จะได้เข้าใจที่มาที่ไป หรือนักลงทุนที่มีประสบการณ์แล้ว ที่จะได้ทบทวนว่าแก่นจริง ๆ มันคืออะไร
มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ จากเรื่องความหลากหลายของคนที่ถูกเลือกเนี่ย นอกจากความฉลาดความสามารถเฉพาะทางแล้ว คุณสมบัติที่มองไม่เห็นอย่างอื่นล่ะ ที่เดนนิสกับเอ็กฮาร์ดอาจจะกำลังมองหาอยู่
อืม น่าคิดครับ อย่างเช่นอะไรได้บ้างครับ
อาจจะเป็นเรื่องวินัย ความสามารถในการรับมือกับความกดดันความเสี่ยง ความอดทน หรือวิธีคิดที่เป็นระบบมากๆ
เป็นไปได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ บางทีคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในการตอบคำถามง่าย ๆ หรือแม้แต่วิธีที่พวกเขารับมือกับสถานการณ์สัมภาษณ์ที่กดดันก็ได้นะคะ ซึ่งก็น่าค้นหาต่อไปจริง ๆ ค่ะ